ขอแสดงความชื่นชมยินดี ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พวกเราทั้งหลาย ได้ประสบความสำเร็จ ด้วยความมีวิริยะอุตสาหะ หลังจากที่เราได้ศึกษา ในหลักสูตรต่างๆของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และที่สำคัญก็คือ ในช่วงที่ เราสำเร็จการศึกษา นั้น ความพิเศษของ บัณฑิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งต่างกับสถาบันอื่น ก็คือเราได้มีโอกาสไป ปฏิบัติศาสนกิจ ได้มีโอกาสไปทำงานเพื่อพัฒนาสังคม พัฒนาพระพุทธศาสนาของเราในพื้นที่ ในชุมชนต่างๆเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ความภูมิใจของความเป็นบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั่นก็คือการที่เรามีโอกาสได้ศึกษาพระพุทธศาสนาแล้วนำไปบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ได้อย่างมีคุณภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นความเป็นบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของพวกเราก็คือ พัฒนาตนอย่างไม่หยุดยั้งพัฒนาตนอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าในช่วงที่เราเรียนอยู่ที่เราศึกษาอยู่ที่มหาจุฬาวิเทศขอนแก่นของพวกเราท่านทั้งหลายมีเป้าหมาย แล้วประสบความสำเร็จเพราะเราตั้งเป้าหมายไว้ด้วยความมีวิริยะอุตสาหะด้วยความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตของตนของตนจนทำให้เรามีความสำเร็จในวันนี้ความสำเร็จนี้เกิดจากความมีวิริยะอุตสาหะความสำเร็จนี้เกิดจากความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นความภูมิใจของพวกเราชาวมหาจุฬาวิทยาเขตขอนแก่นเป็นความภูมิใจของ ญาติสนิทมิตรสหายกัลยาณชนทั้งหลายที่พวกเราเป็นส่วน ที่สำคัญในการที่จะช่วยกันพัฒนาสังคมไทยช่วยกันพัฒนาพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงยั่งยืนตลอดไป เพราะฉะนั้นความเป็นบัณฑิตตรงนี้แหละเป็นหลักสำคัญก็คือได้ประโยชน์ต่อตนเองก็คือประโยชน์ที่เป็นอัตตหิตประโยชน์คือประโยชน์ตนเองสำเร็จทุกอย่างทุกประการส่วนที่สองความเป็นบัณฑิตจะสมสมบูรณ์นั้นไม่ใช่ประโยชน์ตนเองอย่างเดียวก็คือเราได้ทำหน้าที่เพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเพื่อพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ย ประโยชน์ตนก็ไม่บกพร่อง ประโยชน์ส่วนรวมก็ไม่บกพร่อง นี่คือความเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขออนุโมทนา ขอให้ท่านทั้งหลายจงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง แม้เราจะสำเร็จเป็นบัณฑิต เป็นมหาบัณฑิต เป็นดุษฎีบัณฑิตแล้วก็ตาม แต่การเรียนรู้การศึกษาเรียนรู้การปรับตัวให้เข้าต่อเหตุการณ์ต่อสถานการณ์ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นพุทธะตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นลักษณะของบัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
ในนามหลักสูตร พุทธศาสตร์มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต สาขาปรัชญา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาวิทยาเขตขอนแก่น ก็ขอแสดงความ ยินดีและชื่นชมในความสำเร็จ ของนิสิตหลักสูตร บัณฑิตศึกษา มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกท่านที่ได้ สำเร็จการศึกษาและจะได้เข้ารับการประสาทปริญญา เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขอให้ ท่านทั้งหลายที่สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิต ได้ทำหน้าที่ของตนตาม ความรู้ความสามารถพันธกิจ ที่ตนเองได้ ศึกษา แล้วก็ฝึกฝนพัฒนามาตลอดเวลาแห่งการศึกษา แล้วก็ขอให้ทุกท่านจงได้ มีความ สุขมีความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองใน ภารกิจหน้าที่การงาน รับใช้สังคมตามปณิธานของมหาวิทยาลัย แล้วก็ขอให้ทุกท่านจง ประสบแต่สิ่งที่ ตนปรารถนาทั้งใน ด้านสุขภาพร่างกาย การงานการศึกษาตลอดถึง รับใช้สังคมประเทศชาติ ให้สำเร็จลุล่วงสืบต่อไปด้วยกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ก็ขอแสดงความ ยินดีและชื่นชมกับ ท่านบัณฑิตทุกท่านทุกรูปอีกครั้งหนึ่ง
ในนามของหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต ขอแสดงความชื่นชมและยินดี กับบัณฑิตทุกๆท่าน ที่ได้สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ ตลอดระยะเวลา สี่ ปี ที่พวกเราทั้งหลาย ได้มาศึกษาเล่าเรียนที่ สถาบันแห่งนี้ และก็ออกไปปฏิบัติศาสนกิจอีกหนึ่งปี เราก็ได้ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรค ต่างๆนานามา และก็สามารถแก้ปัญหานั้น ไป อย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจนมาถึงวันนี้วันแห่งที่พวกท่านทั้งหลาย ตลอดถึงผู้ใกล้ชิดได้เกิดความภาคภูมิใจ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ จง นำเอาหลักวิชาการที่ได้นั้นไปใช้ ให้เป็นประโยชน์กับสังคม และก็ขอให้เป็นก้าวเดินต่อไปเพื่อความสำเร็จในชีวิตก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ลูกคนจนข้นแค้นแสนจะคิดอาจแผลงฤทธิ์แปลงเพศเป็นเศรษฐี ลูกคนโง่อาจจะโผล่เป็นเมธีเหตุฉะนี้มิควรลู่ดูหมิ่นกัน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งอยู่ที่วัดธาตุพระอารามหลวง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นได้เปิดการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ผลิตบัณฑิตมาหลายรุ่นแล้วซึ่งพระอาจารย์เองก็เป็นรุ่นที่ สามสิบเก้า ของมจรส่วนกลางและเป็นรุ่นที่ สี่ ของมจรวิทยาเขตขอนแก่น มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีกับความสำเร็จของบัณฑิต ของเราทุกท่าน ที่จะได้สำเร็จการศึกษาในคราวครั้งนี้นกไม่มีขนคนไม่มีการศึกษาขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้คำนี้เป็นคำที่เป็นจริงเสมอดังนั้นการศึกษาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ยกระดับมนุษย์ จากฐานะที่ยากจนนะให้เป็นบุคคลที่สามารถที่จะเอาตัวรอดพึ่งพาตัวเองได้ไม่เป็นภาระให้กับสังคม เหมือนคำสุภาษิตที่บอกว่าลูกคนจนข้นแค้นแสนจะคิดอาจแผลงฤทธิ์แปลงเพศเป็นเศรษฐีลูกคนโง่อาจจะโผล่เป็นเมธีเหตุฉะนี้มิควรลู่ดูหมิ่นกันดังนั้นจึงขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านที่จะสำเร็จการศึกษาในคราวครั้งนี้ขอเจริญพร
ในนามของคณาจารย์ หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพุทธศาสนา ขอแสดงความยินดีกับเหล่าบัณฑิต ที่สำเร็จการศึกษา ซึ่งจะเข้ารับปริญญาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ คาดว่าเหล่านิสิต บัณฑิต จะได้นำองค์ความรู้ไปบูรณาการ กับศาสตร์แห่งการดำเนินชีวิตปัจจุบัน เป็นผู้นำทางด้านจริยธรรม ในสังคม จงเป็นผู้มีความเจริญในหน้าที่การงาน งอกงามในธรรมทุกท่าน
ในนามคณาจารย์ของสาขาวิชาปรัชญา ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกท่าน คำว่าบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คือผู้ที่เปี่ยมไปด้วยทักษะวิชาการที่ท่านได้สำเร็จแต่ละสาขา และทักษะชีวิตคือคุณธรรมประคองชีวิต นั่นก็คือเป็นผู้ที่มีวิชาและจรณะทั้งสองประการ ขอให้บัณฑิต มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ได้นำทั้งสองประการนี้ไปในการดำเนินชีวิต ประคองชีวิตในสังคม เพื่อเป็นขุมพลังแห่งปัญญาในการที่จะพัฒนาประเทศชาติและศาสนาสืบไป
ที่ใดมีความตั้งใจที่นั่นมีความสำเร็จ ในนามของคณาจารย์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ขอแสดงความยินดีกับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกๆท่านที่ได้เข้ารับพิธีประสาทปริญญาในปีนี้ On auspicious occasion of convocation in this year, I would like to express my sincere appreciation and congratulations to all graduates and postgraduates in university level of M C U K K. Um, by following the Buddha teachings, uh, Iddhipada or basics for success, you all automatically got achievement. I hope all of you can make use of science and discipline to develop your life for happiness and prosperity. Best of luck. Thank you.
ในนามของคณาจารย์หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาพระพุทธศาสนา ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกรูปท่านที่ประสบผลสำเร็จ ได้รับรางวัลแห่งชีวิต แห่งความพยายามภาคเพียร ความอดทน ความขยันหมั่นเพียร และผลตอบแทนที่สำฤทธิ์อย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตนั้นก็คือการได้รับใบปริญญาบัตร ขอให้บัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต ได้ใช้ชีวิต ให้มีความสุข โดยการใช้ความรู้ ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาทำให้เกิดประโยชน์ต่อ ตนเอง สังคม ประเทศชาติ พระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์ขอเจริญพร
ในนามคณาจารย์สาขาวิชาการสอนภาษาไทย มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่วันนี้บัณฑิตรุ่นที่ หกสิบห้า ได้รับการประสาทปริญญาบัตร เพื่อที่จะเป็นบัณฑิตอย่างมีคุณภาพตามที่การผลิตบัณฑิตได้เสร็จสิ้นลง เพื่อที่จะไปรับใช้สังคมอย่างเต็มความภาคภูมิของลูกมหาจุฬา คณาจารย์ทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายจะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพรับใช้สังคมและก็สร้างประโยชน์ให้แก่ ประชาชนประเทศชาติเป็นอย่างดียิ่ง ขอเจริญพร
ครับในนามของผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับผู้ที่สำเร็จการศึกษาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบัณฑิตใหม่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การที่จะเป็นบัณฑิตทุกท่าน ต้องสำเร็จการศึกษาด้วยความเพียรความพยายามเป็นอย่างยิ่งเดินทางยาวไกล สี่ ปี ห้า ปี จนมาถึงวันนี้เชื่อว่าทุกท่าน มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จการศึกษาของตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกของการศึกษานำไปสู่ความสำเร็จของชีวิตการงาน ทุกท่านที่สำเร็จการศึกษานี้ เป็นผู้ที่จะนำความความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากรั้วของมหาวิทยาลัยไปใช้ประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติดังคำที่นักปราชญ์ได้ประพันธ์ไว้ว่ากล้วยไม้มีดอกช้าชั้นใด การศึกษาเป็นไปชั้นนั้นแต่ออกดอกคราใดงามเด่นการศึกษาปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงามเช่นกันก็ขออำนวยอวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกท่าน จงนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์บำเพ็ญตนให้เป็นคุณค่าต่อตนเองและสังคมประเทศชาติและให้ทุกท่านจงมีความสุขตลอดไป
ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับบัณฑิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งทุกรูปทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ก็จะได้เข้าร่วมโครงการ สัมมนาและซ้อมรับปริญญาระหว่างวันที่ ห้าถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเข้ารับการประสาทปริญญาระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ที่จะถึงนี้ ขอขอบคุณคณะสงฆ์ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอบคุณท่านผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนบริหารงาน และการผลิตบัณฑิตให้ได้บัณฑิตทุกระดับของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น เป็นบัณฑิตที่มี ความรู้มีความสามารถมีคุณภาพ เป็นบัณฑิตทางพระพุทธศาสนา ที่มีความรู้ในการบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ อย่างแท้จริง ผมขอตั้งความหวังและขอ แสดงความชื่นชมและหวังว่า บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาทุกระดับ จะสามารถนำความรู้ทางพระพุทธศาสนา ไปบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถต่อยอดความรู้ความสามารถของตนเองให้มากยิ่งขึ้น และเป็นผู้ที่สามารถ ดำรงตนด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและศาสตร์สมัยใหม่ ด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งเชื่อมั่นว่าทุกรูปทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นจะสามารถนำความรู้ ต่างๆที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างสรรค์งานวิจัยงานนวัตกรรม เพื่อพัฒนา ชุมชนสังคมประเทศชาติและพระศาสนาตลอดไป และท้ายที่สุด ผมเชื่อมั่นว่าทุกรูปทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น จะมีความกล้าหาญทางจริยธรรม เป็นที่พึ่งพิงเป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นผู้นำทางด้านสติปัญญา สามารถที่จะ ประคับประคองและก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองครอบครัว ชุมชนสังคมประเทศชาติและพระศาสนาตลอดไปครับ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาญชัย ฮวดศรี ผู้อำนวยการหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต ในนามคณาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตทุกท่าน ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับความสำเร็จ หวังอย่างยิ่งว่าท่านคงจะนำหลักวิชาการที่ได้ ไปบูรณาการเพื่อพัฒนาตนเอง สังคมและประเทศชาติพระพุทธศาสนาสืบไป
กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์นางทราช ประธานหลักสูตรสาขาวิชาสังคมศึกษา ในนามคณาจารย์ นิสิตสาขาวิชาสังคมศึกษา ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นที่จะเข้ารับปริญญาในปีนี้ หลังจากที่ท่านทุ่มเทศึกษาเล่าเรียนพยายามในการศึกษาเล่าเรียนมาแล้ว ถึงช่วงที่ญาติพี่น้องจะได้แสดงความยินดี และตัวท่านเองจะได้นำเอาความความรู้ และประสบการณ์ที่ศึกษาในมหาวิทยาลัยไปใช้ประโยชน์ เพื่อประกอบสัมมาอาชีพในโอกาสต่อไปสำหรับสาขาวิชาสังคมศึกษาในปีนี้มีนิสิตจบหลักสูตรจำนวน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก รูปคน และได้มีบางท่านได้บรรจุเป็นข้าราชการครูในโครงการครูพัฒนาท้องถิ่นไปแล้วในจำนวน ห้า คน เพราะฉะนั้นในปีนี้ถือว่าท่านจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้พยายามศึกษาเล่าเรียนมาในมหาวิทยาลัยไปใช้ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ขอบพระคุณมากครับ
จำเสียงเจือแจ้วฟังแล้วสุขใจ ได้ฟังคงจำกันได้ อีสานภูมิใจคู่เมืองดอกคูณ อยู่กันหลายปีมหาจุฬานี้จะไม่ลืมคุณ ทุกส่วนที่คอยเกื้อหนุน เป็นบุญที่ยังเมตตา ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษา ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก วันนี้ความสำเร็จของท่าน ท่านพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ท่านคือผลิตผลของผลิตภัณฑ์ของมจร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น จัดการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภูมิภาคอินโดจีน Education Origins and Buddhism Propagation in the Northeast of Thailand and Indochina Region มหาวิทยาลัยของเราจัดการศึกษาได้มาตรฐานทั้งสกอและครุสภา ทั้งสามมาตรฐานก็คือมาตรฐานหลักสูตร มาตรฐานการผลิตและมาตรฐานบัณฑิต จนเป็นที่ยอมรับในระดับสากลทั่วโลก ที่ยุโรปก็มีวิทยาลัยบูดาเปสต์ฮังการี ที่เกาหลีใต้ก็มีดองกุกชอนบอบ มหาวิทยาลัยจิ้งเจียที่ไต้หวัน มหาวิทยาลัยพุทธศาสนาที่สิงคโปร์และศรีลังกา สถาบันเหล่านี้ใช้หลักสูตรของมจรในการเรียนการสอน วันนี้ความสำเร็จของท่านทั้งหลาย ท่านพิสูจน์ให้เห็นว่า ท่านคือผลผลิตที่เป็นตัวชี้วัดของมจร ขอให้ทุกท่านบูรณาการวิชาความรู้เพื่อพัฒนาสังคม ประเทศชาติและพระพุทธศาสนาต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ในนามของสำนักงานวิทยาลัยสงฆ์ขอนแก่น ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบัณฑิตทุกรูปท่านจะนำความรู้ไปพัฒนาสังคม ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนสืบไป